สวัสดีในตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา challenge ต่อเป็นวันที่ 3 ในการ ชาเล้นจ์ยกดัมเบล เพื่อสุขภาพสร้างกล้ามเนื้อ 30 วัน วันนี้เป็นวันที่ 3 ในการยกดัมเบลค่ะ ดัมเบลของเราก็จะข้างละ 5 กิโล เนี่ยก็หนักพอสมควรค่ะทุกคน เราก็มา challenge กันเลยค่ะกับการยกดัมเบล พี่อ้วนเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป 10 วันนี้เราจะยก 30 ครั้งค่ะ ทีเดียว เพื่อสุขภาพที่ดี เราก็จะมา challenge กันแบบนี้เรื่อยๆค่ะทุกคน ทำเพื่อสุขภาพ ผลที่ตามมาก็คือ ซิกแพคคงจะยากค่ะทุกคน ก็ได้แค่สุขภาพดีก็พอแล้ว ก็พบกันใหม่ใน challenge EP ต่อไปนะคะ วันนี้ก็จบ challenge แค่วันนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมากลิ้งต่อ 30 ครั้งค่ะทุกคน